สวัสดีครับ สวัสดีเช่นเคยนะครับ รถที่ใหม่ไม่น้อยๆแบบนี้ต่ายบอกแล้วว่าติดตามช่องทางนี้ไว้ไม่ผิดหวังต่ายไม่เคยทำให้ผิดหวังแน่นอน ใครที่ตามหา Isuzu D-Max Cab โฟร์ ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาเกรด Z เบาะหนัง ต่ายมีของแล้วนะครับพี่ และที่สำคัญเลยต่ายอยากจะบอกอยากจะย้ำเลยว่าสวยสดแน่นอนนี่แหละครับ มาชมมาดูกัน รถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเอง ภายในเบาะหนัง สี่ ตัวอย่างนี้นะครับ เท่ๆกริบๆเลย และที่สำคัญคันนี้เป็นเกรด Z นะ ปีก็ใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์ก็น้อยด้วย หกหมื่นสามพัน กิโล และที่สำคัญขึ้นง่ายลงง่ายขับง่ายแน่นอน เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับพี่คันนี้ต่ายก็ย้ำเลยว่าสวยๆแบบนี้จอดอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ราคาที่ต่ายเปิดนะครับพี่ เกรด Z นะ ราคาที่เปิดจำหน่ายอยู่เพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอน เอกสารชัดเจนฟรีดาวน์แน่นอน และที่สำคัญต่ายก็ย้ำเสมอเลยพี่ให้ดูกันเยอะๆเลยนี่ รถสวยๆแบบนี้จอดอยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีพี่ ไม่ผิดหวังแน่นอนเรื่องรถยนต์มือสอง สวยให้เห็นทั้งคันกันเลยทีเดียวเชียว ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดฟรีดาวน์นะครับพี่ตามโปรโมชั่นเลยต่ายก็พุ่งตรงผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท ไม่ได้เยอะมากเลยพี่นะ ได้รถสวยๆ ได้รถสดๆ แบบนี้เกียร์ธรรมดาเกรด Z เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เบอร์ต่ายนะครับพี่เผื่ออยากจะสอบถามเรื่องรถยนต์มือสองคันนี้ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอน ซื้อรถทั้งทีพี่ต้องดีที่สุดต่ายยืนยันเลยการันตีเลยว่าของเรานี่ชัดเจนนะพี่ ไม่ว่าจะเรื่องเครื่อง ไม่ว่าจะเรื่องเกียร์ ไม่ว่าจะช่วงล่าง ทุกอย่างต้องชัดเจนนะครับ แอร์ต้องเย็นเพลงต้องเพราะติดตามต่ายช่องนี้ไว้สักหน่อยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่จะได้ Isuzu D-Max Cab โฟร์ เกรด Z เบาะหนังเกียร์ธรรมดา วิ่งมา หกหมื่นสามพัน กิโล เกรด Z ด้วยนะ กล้องมองหลังชัดเจนนะครับพี่อันนี้บอกกันตรงๆเลยว่าความสวยความงามมาทดลองขับได้นะพี่ มาทดลองขับได้ เพราะว่าต่ายขายรถยนต์มือสองอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี หน้าไม่เคยโดนเลยนะครับ หน้าไม่มีชน ไม่มีเฉียว ไม่มีอุบัติเหตุ ใสๆแบบนี้ปล่อยกันอยู่แค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคามาคุยกัน ตัวรถมาทดลองขับกัน ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก แอดไลน์เพื่อนๆ ติดตามต่ายช่องนี้กันด้วยนะครับ ต่ายฝากไว้ด้วยนะ D-Max Cab โฟร์ สี่ ประตูเกรด Z แบบนี้ เบาะหนังเหนียวๆแบบนี้ มาเลยพี่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท เท่านั้นครับ สวัสดีครับ